สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่บุ๋มนะคะภัคพร วงเพชรค่ะ ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทฟอร์ดนารากรุงเทพสาขาสุวินทวงศ์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ครั้งที่ 43 นะคะ ซึ่งคอนเซ็ปต์ของงานปีนี้ก็คือไปด้วยกันไปด้วยใจไปได้ไกลนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าค่ะ ว่าบรรยากาศภายในงานมีรุ่นไหนที่น่าสนใจพร้อมกับเปิดตัวรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะฟอร์ดได้รับความสนใจจากลูกค้าอย่างมากเลยนะคะ ดูจากจำนวนลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วก็แน่นบูธมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็น Everest Sport นะคะ ราคา 1,429,000 นะคะ Everest Sport จุดเด่นของเขานะคะ ก็จะมีตัว Everest ที่จะเป็นสีดำโคมไฟสีดำพร้อมกับล้อแม็กสีดำนะคะ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมากับแคมเปญผ่อนเริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นถัดไปเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น DBL XLT นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 857,000 แต่ว่าพิเศษสุดๆในงานมอเตอร์โชว์นะคะ จัดราคาพิเศษอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้น ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Ford มีอะไรที่สำคัญและเพิ่งเปิดตัวไป แล้วก็ตอนนี้นะคะต้องยอมรับเลยว่าเป็นจุดสนใจของลูกค้ามากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูนะคะ จะมาดู Ranger แล้วก็ตัวรุ่น Next Gen นะคะ แบบใกล้ชิดกันเลย จะบอกเลยว่า VIP มากๆ การที่จะได้เข้ามาดูรถรุ่นนี้นะคะ จะต้องมีการต่อคิวทางด้านหน้า แล้วถึงจะได้ไปชมด้านบนนะคะ ไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้เป็นตัวแรกเลยดีกว่าค่ะ Next Gen นะคะ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมาพร้อมกับสีส้มนะคะ อันนี้จะเป็นNext Gen Wildtrak นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ 1,299,000 นะคะ เรามาชมความสวยของเขาดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับความพิเศษของเจ้า Wildtrak นี้นะคะ ก็มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนะคะ ถุงลมนิรภัยถึง 7 ลูกเลยทีเดียวนะคะ มีระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง แล้วก็ช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนนะคะ ที่สำคัญอันนี้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วนะคะ เบาะหนังไฟฟ้าคู่หน้าปรับระดับได้ 8 ทิศทางเลย มาพร้อมกับ เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีชุดตกแต่ง Wildtrak นะคะ ไฟหน้าแบบ Matrix LED ระบบปรับปรุงลำแสงไฟอัตโนมัติ แล้วก็ระบบป้องกันไฟแยงตาด้วยในรุ่นของ 4x4 สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็น DBL นะคะสปอร์ตนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 964,000 นะคะ เดี๋ยวเรามาชมความพิเศษของรุ่นนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เฟืองท้ายนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ โหมดการเลือกขับขี่นะคะ มีดรัมเบรกคู่หลังนะคะ ถุงลมนิรภัยถึง 6 ลูกเลย มีระบบเสริมแรงเบรกนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ พวงมาลัยสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง หน้าจอสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นดิจิตอล 8 นิ้วนะคะ ซิงค์พร้อมกับระบบสัมผัสนะคะ ซึ่งให้มาแบบว่าเต็มครบเลย ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็น 2.0 เทอร์โบนะคะ ระบบแปรผันนะคะ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อมไฟกลางวันนะคะ LED รูปตัว C ไฟท้ายนะคะก็จะเป็น LED เหมือนกัน ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเลยที่ยัดมาในรถรุ่นนี้นะคะ และนี่เลยค่ะแทบจะถือว่าเป็นตัวพระเอกของงานนี้เลยนะคะสำหรับเจ้า Raptor นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,869,000 เรามาดูความพิเศษของเขาดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีระบบช่วยจอดแบบ full เลยนะคะ diff lock นะคะ หน้าหลังดิสเบรกใหญ่นะคะ 4 ล้อเลย ช่วงล่างใหม่นะคะ เป็น Fox Shock ค่ะ ระบบเสียงนะคะลำโพง 10 ตำแหน่ง หน้าปัดดิจิตอลนะคะ มาขนาด 12 นิ้วนะคะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับได้ 10 ทิศทางเลยทีเดียว และที่สำคัญของรุ่นนี้ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 3.0 EcoBoost V6 นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ มาพร้อมกับบันไดข้าง ซึ่งเหมาะเจาะลงตัวมากๆสำหรับรุ่น Raptor นี้นะคะ ค่ะ แล้วมาปิดจบที่ตัวสุดท้ายของงานนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันกับเจ้าเอเวอเรสต์นะคะ ราคาเปิดนะคะ 1,854,000 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขามีความพิเศษอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีโหมดเลือกการขับขี่ได้ทั้งหมด 6 โหมดนะคะ มีช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนนะคะ ป้องกันการชนถอยหลัง ระบบช่วยหักพวงมาลัยนะคะ แล้วก็มีระบบช่วยจอดด้วย กล้องมาพร้อมกับ 360 องศา ระบบช่วยควบคุมรถนะคะ หลังจากจอดชนนะคะ หน้าจอรถรุ่นนี้นะคะ ขนาดสัมผัส 12 นิ้วค่ะ เบรกมือไฟฟ้า หน้าปัดดิจิตอลก็ 12 นิ้วเหมือนกัน ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าแบบ Matrix LED ระบบปรับมุมลำแสงไฟอัตโนมัตินะคะ ป้องกันไฟแยงตา ซึ่งถือว่าพิเศษสุดๆ แล้วก็รูปทรงสวยงามมากๆ เป็นยังไงบ้างคะกับภาพบรรยากาศในงานมอเตอร์โชว์ของบูธฟอร์ดนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ เนื่องจากวันนี้ลูกค้าเยอะจริงๆ เราอาจจะให้รายละเอียดได้ไม่เยอะ แต่ว่าในเรื่องของสเปค ราคาแคมเปญสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 020891476 นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถาม จะบอกว่าจองที่นี่หรือจองที่โชว์รูมก็เงื่อนไขเดียวกันค่ะ จบรายงานบูธฟอร์ดนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ แล้วก็พบกันใหม่ใน วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ